เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไม่รู้นะว่าหลายๆคนนั้นยังคงเล่นอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับ Jump Stars นะครับแน่นอนว่าเป็นเกมที่เอาจริงๆแล้วมันถ้าเล่นกับเพื่อนมันหนุกมากนะครับแต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวมันก็จะงอมๆหน่อยเอาไงก็ตามครับผมมาทำคอนเทนต์เฉยๆนะครับคือในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มนี่เลยครับผมคิรัวนะครับคิรัวนะครับก็คือจากเรื่อง Hunter x Hunter นะครับแล้วก็ประมาณวันที่ ยี่สิบ นะครับเวลาตีหนึ่งนะครับก็จะมีเซนิสึมานะครับซึ่งเซนิสึเนี่ยเป็นตัวละครพาร์ทนะครับแต่ในวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครคิรัวกันนะครับมาดูครับว่าคิรัวนั้นเป็นตัวละครเก่งขนาดไหนนะครับเอาจริงๆแล้วคือด้วยความที่ผมเนี่ยนะฮะ เอ เอฟ เค ไว้นานมากๆนะครับมีเพชรมีเพิร์ดเยอะมากๆเลยเดี๋ยวรอดูนะครับว่าคิรัวเก่งหรือไม่นะครับในวิดีโอนี้ใครนะครับที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับผมรบกวนฝากกดกันด้วยนะครับผมและเกิดใครที่ยังเล่น map นี้อยู่รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบตัวละครไหนนะฮะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับเรามาใส่โค้ดกันก่อนนะครับโค้ดก็คืออันนี้ว้าวได้ สองพันห้าร้อย เพชรนะครับมาดูกันว่าผมมีกี่เพชรนี่ครับทุกคนผมมีทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ เพชรนะครับแล้วก็มีเงินอีกประมาณโคตรเยอะเอาง่ายคือแบบว่าผม stack มากนะครับแบบพร้อมมากๆในการสุ่มคิรัวมาดูกันนะครับคิรัวเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่าคนที่แอคแอคนะครับใน อาร์ โอ วี ก็น่าจะเอาตั้งรูปคิรัวกันหรือว่าใครที่ชอบคิรัวก็จะแบบตั้งรูปโปรกันอะไรประมาณนี้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันโอเคครับมาดูครับว่าผมจะสุ่มคิรัวได้หรือไม่นะครับแต่จริงๆคือมันได้อยู่แล้วนะฮะมันมันได้อยู่แล้วอะครับเออไม่ต้องห่วงนะฮะเราจะสุ่มจนกว่ามันจะได้เอ้ยนี่ของอะไรอะโอโอเคอันนี้ช่างมันนะครับไม่ได้สนใจ โอเคก็กาชาก็เกลือครับอันนี้แต่เราไม่ได้สนใจนะครับเราแค่มาสุ่มให้ได้เพราะมันมีการันตีแล้วคือก่อนหน้านี้มันโอ้ มีมามีมาคือก่อนหน้านี้นะครับมันไม่มีการันตีเว้ยเอ้ามันกลายเป็นอะไรของโกคูโอเคซูเปอร์ไซย่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีไหม ไม่มีครับสีทองโอเคไม่เป็นไรโอ้ skin ทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ไม่ได้สนใจนะครับเราสนใจแค่คิรัวเท่านั้นโอเคมาไหมมาไหมมาไหมระดับ mythic ระดับ mythic ต้องมาแล้วไหมโอ้โหเป็นชุดของซงจินอูนะฮะ เฮ้ยไม่ได้อยากได้ชุดนะดิ ถ้าไหนมันไม่มาเราก็ข้ามมาเลยนะ ถ้าไหนมันโอ้มาแล้ว ว้าว แปลว่าเราดวงดีนะค่อนข้างที่จะ W นะ W มากเลยนะ อิวเฮ้ยผมได้ไอ้กอนมาโอเคเฮ้ยแต่ผมยังไม่ได้กอนเลยเอ้ยหรือผมได้แล้วอ๋อผมได้แล้ว ผมได้กอนมาแล้ว เออแต่อันนี้คิรัวต้องต้องมีต้องมีทุกคนต้องมีต้องมีจริงโอ้โหแม่งสีทองหมดเลยวะ อืมซิกไอโอเคผมยังไม่มีท่านี้ยังดีอยู่ โอเคอันนี้มีแล้วใช่ไหมปุ๊บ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 อ่าโอเคอีกห้าโลครับผมก็ได้แล้วอันนี้ นะครับมันมีการันตีอยู่นะข้างบนตรงนี้นะครับถ้าทุกคนเห็นนะ เออผมได้อยู่แล้วโอเคก็ส่งไปเลยแล้วกันไม่ได้สนใจอะไรเอาทองเทิงไปอัพอยู่ดีนะครับฟลึบเป็นยังไง โอ้โหอ่ะอีกนิดนึง โอ้ยโหไม่ใช่ว่ามันมาก่อนนะถ้าเป็นตัวละครอื่นได้อยู่นะ โอ้ผมได้เป็นอะไรอ่ะเอ๊ะผมได้เป็นทองเหรอเอาเป็นเงินโอเคช่างมัน ได้แล้ว อันนี้น่าจะการันตีคิรัวเรียบร้อยผมสุ่มทีเดียวนั่นคือได้ใช่ไหม โอเค อุ้ย เสียงมันจะเป็นอย่างนี้หรอ โอเค คือเมื่อก่อนอ่ะ มันไม่มีการันตีเว้ย แล้วเราก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆ อย่างไอซงจินอูผมอ่ะ ผมสุ่มไปอย่างเยอะเลยนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ เออ และไอ้ part นี้คือผมก็ไม่ทันด้วย ไม่น่าจะได้เล่นนะฮะ มาดูกันว่าคิรัวเป็นยังไงนะครับ ผมมีกอนด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ อู้ มีอันนี้ด้วยนะ อุ้ยร่าง God Speed เหรอ อุ้ยมี Ultra Charge โอเค ผมขออัพเลย แต่ว่า Ultra Charge นี่ทำไง โอ้โห โคตร โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะลงทุนกับกับตัวของคิรัว ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปที่ training ก่อนนะครับ ไปดูก่อนว่าตัวคิรัวเนี่ยขอรีวิวก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันเก่งขนาดไหนนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าตัวละครเข้าปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถอ่า training หรือว่าใช้โหมด trainer mode ในการทดลองตัวละครได้นะครับทุกคน มาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ อุ้ยนี่โอ้โหโอคารุน โอเค อันนี้ช่างมันนะ อุ้ยอ๋อ มันมีตัว Ultra Charge ด้วยนี่ว่าโอคารุน่าอ๋อกอนก็มีเหมือนกัน แต่กอนนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ ในวิดีโอนี้เรามารีวิวนี่นะครับผมคิรัวนะครับ ท่าแรกก็คือ charge electric นะครับ แล้วก็โจมตีไปข้างหน้านะฮะ โอเค ทำให้ติด stun หนึ่งฮิต อันนี้ก็คือกระโดดขึ้นไปใช้ขาสร้างวงสายฟ้าลงมานะครับ เออ จะทำการบล็อก projectile โอ้โหนี่น่าสนใจ แล้วก็เกียร์ที่เป็นสีทองนะครับ เขาบอกว่าเมื่อ passive ทำงานนะ จะทำการ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ของเรานะครับ โอ้ Star Boost อันแรกก็คือจะใช้โยโย่นะครับทุกคนเจาะไปที่ศัตรูนะ แล้วก็ทุกครั้งที่โดนเจาะผ่านหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ก็จะทำการชาร์จ electric กลับมานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ ติด stun นะครับ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ทั้งขาไปและขากลับนะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละนะฮะ ต่อมาคือทุกครั้งนะครับที่เรา execute ใครก็ตามนะครับนะฮะจะได้ความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ reload speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ reload การโจมตีนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนมีเกาะนะครับทุกคน โอเค อันนี้เกียร์ไม่มีอะไร Ultra Charge นะครับก็คือตัวนี้ก็คือจะกลายเป็นร่าง speed อ่า แล้วก็โจมตีศัตรูด้วยไฟฟ้านะครับ ก็คือจะมีแบบเหมือน buff อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ความเร็วเพิ่มขึ้น โอ้โห การ์ดเพิ่มขึ้นด้วย อุ้ย อันนี้น่าสนใจนะ แล้วก็ Ultra Skill เนี่ย เรียกว่า God Speed dash ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เหมือนจะทำการโจมตีด้วยสายฟ้า dash ไปแบบโอ้โห นี่คือแบบ โอเคเอาง่ายๆคือมันสามารถ stun ได้ แล้วเมื่อจบ อันนี้เท่าที่ลองอ่านแล้ว มันน่าจะมีความสามารถพิเศษนิดหน่อยนะ เดี๋ยวดูลองเล่นกันดีกว่า มาแล้วครับ นี่อะโยโย่ โอเค อู้ นี่ไง ไปแล้วกลับ ทั้งไปทั้งกลับนะ โยโย่ที่เราตี อ่ะ E ครับ นี่ไง จริงๆด้วย ก็คือการเหวี่ยงโยโย่ไปข้างหน้านะ นี่ฮะ โอ้ ติด stun ด้วยนะครับ แล้วก็ skill F ครับ ก็คือปาโยโย่ใช่ไหมอ๋อ นี่ อันนี้พุ่งขึ้นข้างบนก่อน โอเค ดูลิงบ้างดีกว่า ผมอยากเห็นลิงว่าเป็นยังไง อันนี้นะ โอ้ วงกลมสร้าง barrier ปะ นี่ไง กันทุกอย่างเลยนะ ไฟฟ้า เอ้ย อันนี้ของ อันนี้คือแบบดีเหมือนกันนะ ไว้กันเพื่อนนะ ไอ้ skill E อันนี้ โอเค อันนี้คือกด R นะครับ ก็คือ God Speed นะครับ กด R ครับ โอ้โห อันนี้ก็จะไวขึ้นนะ วิ่งไวขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Ultimate ด้วยนะครับทุกคน ก็คืออันนี้ฮะ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วคิรัว โอ้โห ผมเบียวด้วยครับ ดูดิ โอ้โห เรียกได้ว่า ผมว่านะ มันแน่ว่ะตัวเนี้ย โอ้โหแต่แบบโดนไปวงเลยนะ นี่ฮะ นี่คือ skin ครับ โอ้โอ้โอ้ย skin นี้เท่นะฮะ เท่เท่เท่เอาไปดู ลองดูว่าเล่นจริงเป็นยังไงนะสำหรับตัวละครนี้ ผมอยากลองและ ดูซิว่ามันจะขนาดไหนเชียว ไม่เล่นแรงนะครับ เราจะเล่นแบบบ้านๆนะ นี่เลยครับ นี่กี่คนวะเนี่ย นาเมกอุ้ยนาบอลนาเมกน่าจะมันกว่าเอ้ย แต่ผมลืมเปลี่ยนตัวปะโถ มันอะไรวีอะไรวะเนี่ยเอ้ย แต่ว่าอันนี้น่าสนใจแต่แมตช์ฟาวแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแมตช์อื่น ไม่ใช่ว่าเปิดมามีคิรัวนะ โอเค โอ้โอเค โอ้โห โอคารุน เฮ้ย แต่ฝั่งนู้น โอ้โห ฝั่งนู้นแบบว่าเฮ้ย แต่นี่อะไรนะ ทำไมมันมีอะไรปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วย โอเค ทุกคน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เราจะต้องดักพุ่มก่อน เอ่อ มันน่าจะอยู่ตรงนู้นแหละ ในพุ่มนั้นแหละ เฮ้ย เอามา มาดิ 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 ผมว่าต้องค่อยๆเลยอะ อึชโอเค เราต้องค่อยๆครับ เออ โอเค เฮ้ย เรา เรายืนระยะเอาเรื่องนะเนี่ย เออ หุยเรามาวะ เรามาโคตรทุกคน ยังไง ยังไง อุ้ย ยามาแล้ว ยามาแล้ว อะไร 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 ฮะ มาหน่อย มาแล้ว เอาแล้วมึงโดนงานนี้ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ เออ มาดิ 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 มาเว้ย มาเว้ย เอ้ย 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 เอ้ยโอ้ยผมจะใช้ถ้าไม่ตายซะหน่อย แต่โอคารุนมันก็มีร่างไอ้นี่เหมือนกันนี่หว่า ความเร็วเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม ผมมีช็อตไฟฟ้าอยู่ เฮ้ย เออ นี่ช็อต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  เฮ้ย ไอ้นั่นตายเฉย ชิบหายแล้ว นี่ไง <laughs> อุ้ยเรามาอยู่เนี่ย เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องชายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเร่งมา เออมาดิ มาดิโหโคตรแรง โอ้ ชนะว่ะ เช็ดเคไอ้คิรัวแม่งอย่างเอาเลย โอ้ยแต่โอ้ยแต่คนนั้นเอ้ยทำไมเขาทำ damage กันเยอะจังวะผมแม่งกดไม่โดนแน่ๆเลยอะเพราะผมกดไม่โดนนั่นแหละโหมดอื่นมาดีกว่าขอเป็นโหมดแบบอันนี้ดีกว่าผมอยากเล่นอันนี้อะมันไหมอะ แต่มีแต่คนเล่นอันนี้อะดิเฮ้ยนี่ไงบอลด้วยเตะบอล Star Ball โอ้โหเอ้ยโอเค ผมว่ามีเพื่อนน่าจะเก่ง แบกด้วยนะครับ โอเค โอเค แต่ผมว่าใช้ skill อันนี้เกินนะดิ โอ้ โอ้โห บ้าไปแล้วตัวละครอะไรวะน่ะ อุ้ย โอ้โห เฮ้ยตีตัวนี้หน่อยดิเพื่อน อุ้ยไม่ใครเอากัดลงเลยเหรอวะกัดมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้แล้วกัดเราอะ แล้วกัดเราอะ กัดเรานี่ไม่ไหวเหรอวะ ฮะ กัดเรานี่ไม่ไหวเลย กัดเรานี่ไม่ไหวเลย เตะบอลเข้าไป โอ้โหไม่มีใครเตะบอลเลย เออโอ้แต่มันก็โดนไอ้นั่นยิงไล่ยิงอยู่ดีอะดิ เอา โอ้โห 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 โอ้ไม่สนเลยไม่สนเลยสนแต่จะฆ่า อุ้ยโอ้โห โหท่าอะไรวะน่ะมึงเป็นตัวระยะใกล้ไม่ใช่เหรอวะ เออ โอ้มึงทำอะไรน่ะมึงดูดิเนี่ย โอ้โห โอเค ผมต้องฆ่านี่ให้ได้ก่อน มา จัดการเองเอาอุตส่าห์แปลงร่างมาโถเอ้ยโอเคสองศูนย์แล้วสวยอยู่ ต้องรีบฆ่าอุ้ยโอ้โหผมโดนอะไรวะ โอเคแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อันนั้นไม่สนเลยหรือวะ ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน ขอฮิว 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 ขออุ๊ยโอ้โห เออเฮ้ย เฮ้ยนี่โอ้โหเอาโอเคสวย คนไทยไม่ค่อยเล่นกันแต่แต่แต่เล่นเมื่อกี้ก็มีคนไทยบ้างนะครับก็ถือว่ามันๆกันไปนะครับผมใครที่สนใจนะแมปนี้นะครับผม Jump Stars นะเออถึงแม้ว่ามันจะแบบละเมิดลิขสิทธิ์จ๋ามากๆเลยนะอันนี้คือแบบมันเอา gameplay นู้นมาแล้วเปลี่ยนอนิเมะใส่แค่นั้นนะทุกคนแต่ว่าก็เป็นเกมหนุกนะหนุกๆแบบมาลองเล่นขำๆได้นะครับสำหรับตัว map แบบนี้นะครับใครที่สนใจนะครับใต้คลิปมีลิงก์กดได้เลยนะครับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับทุกคนเล่นตัวอะไรชอบตัวละครไหนก็สามารถที่จะพูดคุยบอกกันได้นะครับทุกคนรอตัวละครอะไรเข้าก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ได้นะครับผมรอคิริโตะนะครับเป็นตัวต่อไปนะครับแต่ว่าตัวต่อไปที่ผมอยากจะเล่นก็คือน่าจะเป็นซินิสึก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันมีคิริโตะร่างอะไรมาเดี๋ยวผมก็จะมาลองเล่นแล้วกันนะครับก็รอติดตามดูนะเป็นเกมที่ใช้ได้อยู่นะครับภาพมันดูดิภาพอันเนี้ยมันน่ารักนะไอ้ที่มันเป็นอันเนี้ยน่าจะวาดเองด้วยนะสวยมากๆก็เดี๋ยวรอติดตามดูครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ